ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ ลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ตัวรถประเภทในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปด หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Kantang ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปดเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายาบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ส่วนรถส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง นครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ มีผู้โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่แปดหก โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน เดินข้ามไปรอการโดยสารในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามสถานีทางด้านขวามือครับ โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับอีกสักครู่จะมีขบวนรถเข้าจอดในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ด้านหน้าสถานีนะครับ เดินข้ามไปมาหรือยืนชิดติดขอบชานชาลา โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
โอ้คึกคักแต่เช้านะครับรอดอ หรือนศทนะครับหญิง ชุดนี้ลงประมาณสี่ตู้นะครับ น่าจะรวมสามร้อยคนได้ นี่รอดอยัง เดินไปไม่หมดเลยนะครับ แปะถกไล่มาแล้วฮะ